ในหนึ่งปีอ่ะมีร้านบอร์ดเกมเปิดเยอะมากๆ แต่ว่าเวลามันปิดอ่ะคุณไม่รู้ ผมจะบอกให้ว่าในหนึ่งปีอ่ะมีร้านบอร์ดเกมปิดมากกว่าเปิด แต่ว่าคุณอ่ะไม่รู้ว่าตอนที่เขาปิด เราอ่ะคิดแต่ว่าเฮ้ยแม่งมีแต่คนเปิดแม่งเปิดดีอะไรเงี้ย แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะคนปิดมากกว่าคนเปิด แต่ว่าตอนปิดอ่ะเราไม่รู้เขาเขาไม่ได้ publish เนาะว่าเขาเขาแบบเจ๊งเขาปิดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะ สิ่งที่อยากให้ทุกคนคำนึงถึงอ่ะ ร้านบอร์ดเกมที่เปิดมาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปีนี้ก็ได้ แล้วก็ในอนาคตหลังจากเนี้ย ร้านที่ยังเปิดได้อยู่อ่ะ เปิดมานานแล้วแล้วยังเปิดอยู่อ่ะ มีร้านอะไรบ้างลองคิดดู แล้วคุณไปดูว่าเจ้าของร้านเขาเป็นคนยังไง ให้คุณทำตามนั้น นี่คือแม่ง ultimate ultimate guide ละ คุณไปดูร้านที่เขาเปิดได้นานๆ แล้วคุณไปดูว่าเจ้าของร้านเขาเป็นยังไง แล้วคุณลอกเลียน คือทุกที่ที่บอร์ดเกมมันเปิดมาแล้วแบบห้าปีสิบปีอะ คือเจ้าของร้านเขาเป็นเลเวลเดียวกับมักอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการเปิดร้านบอร์ดเกมอะให้ไปดูร้านบอร์ดเกมที่ประสบความสำเร็จ แล้วลอกเลียนการใช้ชีวิตของเขา ดูว่าเขาทำยังไง เขาอยู่ใน commu เขาทำตัวยังไง เขาศึกษาหาข้อมูลยังไง อันนี้คือ อย่างที่บอกคือเรื่องการเปิดร้านบอร์ดเกมอ่ะมันไม่มีใน YouTube มันไม่มีใครมามาสอนเหมือนการเปิดร้านกาแฟเนาะ แต่ว่าแบบนี่คือมักย่อแบบสั้นที่สุดละ ย่อจากแบบ สิบปีที่มักทำร้านมา ย่อให้เหลือเนี่ยประมาณห้าที ลองไปตกผลึกดู อันนี้ตอบจริงจังนิดนึงแต่ว่า น่าจะช่วยได้ไม่อยากให้เจ๊ง เพราะว่าอย่างที่บอกคือคนเปิดร้านบอร์ดเกมนะปัจจุบันเนี่ย ในปีหนึ่งนะ มีร้านเปิด ขั้นต่ำนะประมาณ ยี่สิบน่าจะถึงนะ คิดว่าคิดว่าประมาณ สิบถึงสามสิบ อ่ะเอากว้างๆหน่อยกันประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ที่เปิดในหนึ่งปีอ่ะ แต่ว่าเขาเปิดได้ไม่นานเขาก็ปิด นั่นนั่นก็ลองคิดดูว่าแบบมันเป็นธุรกิจที่มันไม่น่าทำอ่ะมันยาก เป็นธุรกิจที่ยากมากๆ แล้วก็ใช้โน้ตฮาวแบบ เยอะโคตรๆ